สวัสดีค่ะ มาพบกับไอซ์อีกเช่นเคยนะคะ กับไอซ์นะคะ ช่อง Ford Pro เด็ดนะคะ วันนี้นะคะไอซ์ก็จะมารีวิว Ranger นะคะ wildtrack นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวมี Roller Lid นะคะ คือตัวที่เปิดปิดกระบะท้ายอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ติดออกมาจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้านะคะ ตัวนี้ราคาน้องจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เพิ่มจากราคาปกตินะคะมา สามหมื่น บาทนะคะ ได้ Roller Lid ไปนะคะ มาดูกันนะคะว่าตัวนี้นะคะ จริงๆอะค่ะไม่ได้แต่งอะไรมาก เดี๋ยวไอจะพามาดูรอบคันและแบบเดิมๆเขานะคะ ตัว wildtrak ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะเอ่อโคมเขานะคะก็จะเป็นสีดำเงานะคะ มีอะไรเปลี่ยนไปจากตัวเก่าลูกค้าดูตรงนี้นะคะ จากโลโก้ตรงนี้นะคะ พื้นเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวเก่าจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นสีดำไปแล้วนะคะ เราเปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ พร้อมนะคะเขาเรียกว่าอะไรนะ กระจังนะคะ กระจังอันนี้จะเป็นกระจังแบบรวงผึ้งนะคะ อันนี้ก็เปลี่ยนด้วยและนะคะนี่พิเศษเลยที่ดูก็รู้ว่ารุ่นนี้คือ wildtrak นั่นก็คือนี่ค่ะ จะเป็นแถบสีส้มตรงนี้นะคะนี่ และตัวนี้นะคะก็จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าอยู่ถึง สี่ จุดด้วยกันนะคะ นี่ตืดตืดตืดสี่จุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆนะคะ เพิ่มเติมคือแค่สติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้านะคะใช้แคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะและมีอะไรเพิ่มมาอีกนะคะนี่ค่ะก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ พร้อมหมุดให้ด้วยนะ นี่แบบนี้แม็กก็จะเป็นแม็กเดิมนะคะ ลูกค้า ลายก็จะเป็นลายเดิมเลยนะ นี่ จะเป็นแม็กเดิมยางเดิมนะคะ แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาคือนะคะสติกเกอร์ สติกเกอร์นะคะนี่ลูกค้าเลือกลายมา ตัวนี้เน้นนะคะ เน้นดอกเบี้ยถูกนะคะ แต่ก็ยังได้ชุดแต่งนะคะ ลูกค้า และนี่ค่ะ มาถึงด้านหลังนะคะ ตัวนี้นะคะจะสามารถเปิดปิดนะคะ อันนี้ roller lid นะคะที่ไอซ์นะคะ แจ้งไปเมื่อต้นคลิปนะคะ ตัว roller roller lid นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า จะได้เห็นการทำงานของเขาชัดเจน อันนี้จะมีผ่อนแรงด้วยนะคะ นี่ เห็นไหมคะ ตัวผ่อนแรง roller lid นะคะ จะเปิดได้นะคะ สามจุดนะคะ ก็คือพี่หญิงย้อนแสงป่ะ อยู่ฝั่งนี้ไหม เหรอ อยู่ฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นตัวนี้ด้วย อ่ะ ตัว roller roller lid นะคะ จะสามารถควบคุมการทำงานได้ สาม จุดนะคะ ก็คือด้านหน้านะคะ ที่คอนโซลด้านหน้านะคะ และนะคะปุ่มตรงนี้นะคะ แล้วก็รีโมทนะคะ เดี๋ยวไอจะเริ่มจากรีโมทก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไอจะกดที่รีโมทให้ดูนะคะ ลูกค้า หนึ่ง สอง ตึ๊ดตึ๊ด นี่เห็นไหมคะ อันนี้ควบคุมด้วยรีโมทนะคะ ขอบอกนะคะว่าอันนี้นะคะ มาตรฐานของเราไม่ต้องพูดถึงนะคะ ออกจากโรงงานเลย ของแท้แน่นอนอะกดอีกสองครั้งนี่เป็นไง เปิดปิดได้ แบบอัตโนมัติ การทำงานอันนี้นะคะหนึ่งนะคะจะต้องนะคะเกียร์จะต้องอยู่ที่เกียร์ P เท่านั้นนะคะจอดสนิทเท่านั้นนะถึงจะกดผ่านรีโมทได้นะคะลูกค้าแล้วก็อันนี้จะเป็นนี่การเปิดปิดที่ตรงนี้นี่ตรงปุ่มที่สองนะคะ อ่าปิดค่ะ นี่ค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะลูกค้าและราคาไม่โอ้โหนี่เบามากเลยอะฝาท้ายเบามากเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเรามีฝาท้ายผ่อนแรงนั่นไง อ่า รถลูกค้าเลอะแล้วรอยมือหนู นะคะแล้วก็นะคะลูกค้าเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรจากรุ่นใหม่และรุ่นเก่าบ้างนะคะก็คือนะคะแถบที่เป็นแถบสีส้มนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ wildtrak นั่นเองค่ะ แบบนี้เลยอ่าที่ขับแล้วก็รู้ว่าโหรถคันนี้เป็นรถกระบะที่ แพง แพงอยู่ก็แพงนะคะแต่ว่าออปชันที่ลูกค้าได้คุ้มมากอ่ามาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะนี่ค่ะเบาะหนังของเขานะคะจะเป็น limited เลยนะคะก็คือจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะได้สีส้มนะคะแล้วก็มีแถบตัด เพื่อเป็นสีส้มด้วยเออ นี่ค่ะภายในก็จะประมาณนี้นะคะระบบควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัย Cruise Control นะคะและอื่นๆอีกมากมายนะคะเดี๋ยวไอจะมารีวิวเป็นคลิปแยกให้ด้วยนะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนะคะเจ้า Ranger wildtrak ตัวนี้นะคะยังไงนะคะไอก็ฝากติดตามไอนะคะผ่านช่อง iFord Pro เด็ดนะคะแล้วก็สามารถโทรถามแคมเปญไอได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด ห้า หก สาม ห้า สอง นะคะและไอก็จะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะยังไงฝากลูกค้านะคะอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มานะคะว่าอยากดูไอรีวิวรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวไอจะมารีวิวให้เป็นพิเศษเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับการรีวิวรถ Ford Ranger วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ